ก็เรื่องราวความรักของเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้นะคะ มันก็เกิดขึ้นจากธุรกิจพันล้านของพี่ๆทหารอากาศ ทั้งพี่เอแล้วก็เพื่อนๆร่วมประมาณสิบคนที่เปิดร้านกาแฟขึ้นมา ก็แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยเตยก็เป็นเพื่อนสนิทกับลูกแอร์ก็พาลูกแอร์ไปแนะนำที่ร้าน พาให้ไปกินกาแฟกัน ก็เลยทำให้ทั้งสองเนี่ยได้เจอกันค่ะ
อ่าก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำไปหรอกครับ ก็พอดีแต่ว่า คือตัวโหม่งเนี่ยก็โทรมาขอเช้ากลางวันเย็นเลยบอกว่าอยากอยากจะจีบมากเลยคนนี้บอกน่ารักถูกใจ
อืม
ก็ทนแรงกดดันไม่ไหวก็เลยแนะนำกันไป พอหลังจากนั้นเขาก็ไปติดต่อกันเองครับ เพราะว่าพอดีหมดประโยชน์แล้ว
อืม
ก็เลยไปติดต่อเองก็
<laughs> ได้เบอร์ไปแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ครับพอดี พอรู้อีกทีก็อ้าวแต่งงานแล้ว
<laughs>
แย่เลย แต่งงานแล้วก็สุดท้ายยังไงก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับสุดท้ายก็เป็นคนที่ใช่นะครับ ก็ ขอให้มีความสุขกับการแต่งงานครั้งนี้แล้วกันนะครับ
แล้วก็รักกันนานๆนะจ๊ะลูกแอร์พี่โมงอืมมีลูกมีหลานให้เตยเลี้ยงด้วยนะ อืมขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลลูกแอร์พี่โหม่งหวัดดีจ้ายินดีด้วยนะคะสำหรับวันสำคัญวันนี้ ยังไงก็ขอให้รักกันนานๆ ขอให้รักกันมากๆ มีความสุขมากๆเอ่อขอโทษด้วยที่ว่าเอ็มไม่ได้กลับไปร่วมงานแต่งงานคราวนี้ ยังไงถ้ามีงานแต่งงานคราวหน้า เอ่อหมายถึงเพื่อนคนอื่นอะนะ เอ็มก็คงไม่ไม่อยากจะพลาดอีก แล้วก็ต่อไป พี่โหม่งคงจะได้เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายพันนายพล แล้วก็ส่วนคุณลูกแอร์เนี่ย ก็น่าจะเป็นคุณหญิงคุณนาย ถ้าวันไหนตั้งกระบังแล้ว เป็นคุณนายแล้วก็อย่าลืมเพื่อนคนนี้นะจ๊ะ พี่โหม่ง เอ็มได้ยินมาว่า เอ่อถ้าเกิดว่าพี่โหม่งมีเงินมีทองอะไรเก็บไว้เนี่ย ก็ให้ภรรยาช่วยเก็บช่วยใช้เนี่ยนะเขาว่าจะเจริญ ยังไงต่อไปเนี่ยอ๋อแล้วก็ถ้ามีน้องอะนะคะ ก็ ถ้าเป็นถ้าเป็นน้องผู้ชายขอให้หล่อเหมือนพี่โหม่งน้องผู้หญิงขอให้สวยเหมือนพี่ลูกแอร์นะ แล้วยังไงให้น้องเนี่ย เรียกเอ็มว่าพี่เอ็มเท่านั้นนะจ๊ะ ไม่ต้องเรียกนะ โอเค ได้เลย
ก็ อยู่ปีหนึ่งเรียนในร้อยอยู่เตียงติดกัน เตียงติดกันก็อยู่กับโมงมานานก็ขอแสดงความยินดีที่มี มีครอบครัวสักทีนะตอนแรกคิดว่าจะนานกว่านี้แต่ตอนนี้ ยินดีด้วยจริงๆขอให้มีลูกเร็วๆมีหลานเยอะๆอยากอุ้มแล้ว
เร็วเร็วที่สุดในโลกสำหรับมาดูก็ขอให้มีความสุขมากๆนะเพื่อน
นี่ดูดูครอบหัวอยู่ครอบหัวอยู่ สุดยอด ครอบหัวอยู่
พอแล้ว
ขอแสดงความยินดีกับพี่โหม่งและลูกแอร์ด้วยนะคะ ที่ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงกุ๊กดีใจด้วยจริงๆเลยกุ๊กกับลูกแอร์ก็เป็นเพื่อนกันมาเกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วกุ๊กไม่เคยเห็นลูกแอร์มีความสุขเท่าวันนี้มาก่อนเลย ก็ยังไงก็ขอให้ทั้งสองคนมีความสุขมากๆ แล้วก็จดจำความรู้สึกดีๆอย่างเช่นวันนี้ตลอดไป พี่โหม่งคะฝากดูแลลูกแอร์แทนพวกเราด้วยนะคะ ลูกแอร์เป็นเพื่อนที่กุ๊กรักมาก ก็ขอให้ทั้งสองคนมีความสุขมากๆ แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นตลอดไปนะคะรักลูกแอร์มากๆค่ะ
สวัสดีครับ ผมเบิร์ตเพื่อนหม่งนะครับ เป็นเพื่อนสมัยเตรียมทหารนะครับ เอ่อ ถ้าจะพูดถึงโหม่งเนี่ยหรือเจ้าบ่าวของเราเนี่ย สมัยอยู่เตรียมทหารก็ไม่ว่าผมจะถูกคอมแมนด์ลงโทษที่ไหนนะครับโหม่งก็จะอยู่ด้วยตลอด แต่ว่า ไม่ได้อยู่แบบว่าช่วยเหลือดูแลอะไรนะครับ คือมันก็ถูกแดกอยู่ข้างๆผมนั่นแหละครับ เอ่อถ้าจะให้ควรอวยพรเนื่องใน วันแต่งงานของโหม่งเนี่ย ก็ขอให้โหม่งมีความสุขมากๆนะครับ แต่ถ้าหากมีลูกและอยากให้ลูกเป็นคนดีเนี่ย ก็ขอแนะนำว่าขอให้แม่เป็นคนเลี้ยงคนเดียวพอนะครับ ขอบคุณครับ
ลูกแอร์กินเอง ดีใจด้วยดีใจด้วยจริงๆอีกครั้งหนึ่งเลยนะ ในส่วนนี้ก็มาถึงแล้ววันที่ทุกๆคนรอคอยแล้วก็กิฟเชื่อว่าเป็นวันที่ทั้งแอร์เองครอบครัวลูกแอร์เพื่อนๆรวมถึงตัวกิฟเองก็มีความสุขมากที่สุดเลยที่ได้เห็นลูกแอร์ เออก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ที่พนันกันไว้จำได้ไหมว่าใครในกลุ่มเราแต่งงานก่อนที่แท้ก็เป็นลูกแอร์จริงๆด้วย แต่ทุกคนก็ไม่แปลกใจนะ เพราะว่า ก็รู้ว่าพี่โหม่งรักลูกแอร์มากแล้วก็ เขาเป็นคนดีแล้วก็จะดูแลลูกแอร์ได้ดีที่สุดตลอดไป ก็ฝากถึงพี่โหม่งนิดนึงแล้วกันนะคะว่า พี่โหม่งได้สิ่งที่แบบล้ำค่ามากเลยนะ แล้วก็ได้สิ่งที่ทุกคนรักแล้วก็หวงแหนมากไปครอบครองแล้ว เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยฝากเพื่อนกิฟด้วยนะกิฟอยากให้พี่โหม่งช่วยดูแลเพื่อนกิฟให้มีความสุขอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเลย ก็วันนี้ก็เป็นวันดีมากนะคะ แล้วก็ปลื้มใจมากจริงๆ แล้วลูกแอร์ก็จำไว้นะว่าถ้าเกิดว่าต่อไปมีปัญหาอะไร เราก็รู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็คาดว่าลูกแอร์คงหนีกิฟไม่พ้นหรอกก็คงรู้จักกันอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็ จำไว้เลยว่ากิฟก็จะอยู่เคียงข้างลูกแอร์เสมอนะไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาในชีวิตต่อไปข้างหน้า แต่ก็อย่าลืมอย่างหนึ่งจำไว้เลยนะว่าถ้าลูกแอร์มีตัวเล็กเมื่อไหร่อ่ะกิฟนะต้องเป็นแม่บุญธรรม <laughs> มีความสุขมากๆนะ
ก็คงต้องพูดประโยคบังคับก่อนเนาะดีใจด้วยนะจ๊ะลูกแอร์แล้วก็พี่หมงด้วยนะคะ ดีใจจริงๆที่มีวันนี้ไม่ต้องรอนานเลยเนาะเป็นคนแรกของกลุ่มเลย ก็ขอให้มีความรักความเข้าใจความห่วงใยให้กันอย่างนี้ตลอดไป และเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้ความรักของทั้งคู่ยั่งยืนตลอดไป ขอให้มีเจ้าตัวเล็กเร็วๆนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปช่วยเลี้ยง แล้วก็พี่หมงคะขอฝากเพื่อนรักคนนี้ช่วยดูแล
ครับ
ลูกแอร์
ไปกิน เอ็ม เค กัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ ก็ขออวยพรให้ลูกแอร์ว่า ถ้ามีลูกสาวขอให้ได้เป็นแอร์นะ
และถ้าเกิดมีลูกชายขอให้ได้เป็นตำรวจครับ
เย้
อัดแล้วเริ่มเลย ตึง
ก็ขอให้พี่ลูกแอร์กับพี่หมองนะคะมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีหลานให้หนูดูเร็วๆนะ
โอเคมาถ่ายกันที่ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นฮ่องเต้
เจ้าฮ่องเต้ค่ะ
สวัสดีมง ได้ข่าวว่าแต่งงานเหรอ ขอให้โชคดี ขอให้โชคดี กับลูกแอร์ใช่ไหม ไปนำหน้าไปก่อนอีกแล้วนะ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ มีชีวิตรักที่ ยืนยงยาวนาน ยังไงก็มีหลานมาให้อุ้มไวๆนะ และอย่าลืมให้หลานเป็นนักบิน สุดยอด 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 เจอกัน เจอกัน เจอกันที่งาน เจอกันที่งาน ไม่มีอะไรจะให้ว่ะ มีแค่นี้ รักนะ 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 ถ่ายทำไม พอได้แล้ว
ติดแล้วบอกนะ
ก็เสร็จตั้งนานแล้วครับ
เอาเหรอ เอาจริงเหรอเอายัง
เสร็จมาจากบ้านแล้วจริงๆอ่ะอ่ะ
เอายังเนี่ย
พูดเลยดิ
เอาเหรอ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นวันดีของลูกแอร์แล้วก็พี่หมงป่านกับนวลในฐานะของผู้มีประสบการณ์ค่ะผู้มีประสบการณ์ ซึ่งแต่งไปแล้วมีความสุขไปแล้ว ก็วันนี้ก็ขอให้พี่หมงกับลูกแอร์นะคะ มีความสุขมากๆเหมือนเราสองคนค่ะ ให้พี่หมงกับลูกแอร์มีความสุขมากๆนะคะ confirm ว่าแต่งงานแล้วสนุกมีความสุขใช่ไหมนวลนี่ผลลัพธ์ดู นี่ ตามมาติด
มีอะไรจะพูดไหมครับ
อ้าวให้หลานพูดนิดนึง สวัสดีค่ะ
ลูกแอร์
ยินดีด้วยนะ
ลูกแอร์
มีความสุขมากๆนะ
ขอให้รักกันนานๆ
โอเคครับ สวัสดีก็สำหรับเพื่อนโมง ก็งานนี้เป็นงานแต่งงานครั้งแรกของเพื่อนโมงนะครับ แล้วก็ขอให้งานแต่งงานครั้งแรกนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่แซวเล่นก็คือขอให้รักกันนานๆนะครับ แล้วก็ให้มีความเข้าใจแล้วก็มีอะไรก็ให้อภัยซึ่งกันและกันตลอดนะครับ ก็ขอให้รักกันตลอดไป ยังไงก็อย่าลืมเพื่อนคนนี้นะครับ งานหน้าถ้ามีโอกาส ขอบคุณครับ